โอ้ เฮ็ดหยังล่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า แกะได้บ่
ได้
มากิน แม่นกินข้าวแล้วกินก๋วยเตี๋ยว
ได้แล้ว ก็คือบอกไปเอาใส่อีก
ไปเอามาเที่ยอยู่บ้านกันนี่นี่มื้อนี้ กินยาแล้ว หิวนอนแหมพี่น้อง ซดหยังร้อนๆก็นะเพื่อนสิส่วงว่ะ เมื่อคืนกินอันนั้นแซ่บแซ่บ
กินอีหยัง
อัน แจ่วฮ้อน แซ่บโพดแซ่บว่า เนื้อมันพลอย โอ้ย วินน่ะ
ผู้ใดมาอีกขึ้นแน่นค่ะ
ติ แกะออก ค่อยๆแกะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า กินก๋วยเตี๋ยวนำกัน ซดร้อนๆนำกัน มันกินยาลงไปแล้วมันหิวนอนแหม ก็เลยต้องหาหยังกิน
กลัวไม่ถูกทางก็ไม่เป็นไร
ไปเพาะงานเพิ่นมาได้หมูมา เอาใส่ตู้เย็นไว้ไว้เฮ็ดกับข้าว
มันไปทางนี้ดีกว่า ค่อยดู
ไปเฮ็ดกับข้าวกิน
แม่แม่แม่ เออเออเออถ่ายคลิปเสร็จแล้วหนูขอเอาของเล่นอันนั้นมาเล่นด้วย
ของเล่นอะไร
อันนั้นน่ะ
ไปเอาน้ำมากินสะอึกแล้วน่ะ ได้ปิดประตูในบ้านไหม
อะไรหนูไม่
เดี๋ยวงูเข้า ไปปิด เอาน้ำมาให้แม่ด้วย
ยัง
นี่นี่ก็ติดไอติดหวัดนำแม่ ขอบคุณค่ะ กินไหมลูก
ไม่กิน กินหมูหยอง
ไม่ใช่ กินน้ำอ่ะ
ไม่กิน
นอนนอน โอ้ย นอน
อืม อืม
เมื่อวานยายโทรมา
แย่
ยายวาง ไปขุดปูได้ครึ่งถัง กระตะหวบ
แม่ไม่ไม่บอกหนูตั้งแต่แรก
หนูจะไปขุดเหรอ
ใช่ ไปคุยกับยายวาน
ยายวางขุดอยู่ตรงต้นมะขามหน้าบ้านน่ะ
หน้าบ้านเนี่ย หน้าบ้านใคร
เอาตรงหน้าบ้านที่ชัยภูมิ
หน้าบ้านพี่คิม
หน้าบ้านเรา
กด ตัว
ลูกๆไปเถอะ
แม่ก็เคาะประตูหนู สิ
อืมก๊อกก๊อก
อะไร
มีคนอยู่ไหม
เยอะเหอะ มีอะไร กดตัวเข้าไป
แต่สมัยซ้ำเน่ๆเนี่ย ไปหารับจ้างปอกบักงิ้วเด้อ ส่ำนี่ สี่ปีห้าปีนี่นึ่งข้าวเป็นแล้ว ยายหัดให้เฮ็ดแล้ว อีหลี ยายหัดให้เฮ็ดแล้ว ซักผ้าก็ซักเอาเอง เพราะว่าเราบ่มีพ่อ พ่อแม่เราบ่อยู่แม่นบ่ล่ะ เราก็เฮ็ดเอง เลิกโรงเรียนมาก็ล้างถ้วยล้างบ่วง
ไปเลยไปเลย
บ่ได้สบายคือจั่งเด็กน้อยซุมื้อนี้
ไปสิ
เพียงแต่ว่า เรามีลูกบ่อยากให้ลูกลำบากคือเจ้าของ
เอ๊ะ นี่ ไฟ ไฟ ไฟ
เน่เน่ทำอะไร เพิ่นย่านแมงอันนั้นเพิ่นเขี่ยแมงอันนั้นลง หนูกลัวเหรอ อะไร
เมื่อกี้มัน อืมอืม จ้ะจ้ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
ไปตั้งแต่ห้องยา
พูดดีๆค่ะ
แอร์ทองคำนั้นตะวงษาค่ะ
พูดพูดให้เขา
โอ้แพทองคำนะคะวงษา
แพทองธารนันทวงศาอยู่ชั้นอะไรคะ
อนุบาลสามค่ะ
อายุกี่ขวบ
หนึ่งร้อยขวบค่ะ
พูดดีๆ
สิบขวบ
เท่าไหร่เนี่ย
ห้าขวบ
ขอหอมหน่อยวันนี้ยังไม่ได้หอมเลย
ขอตังค์
อะ อะไร
พรุ่งนี้ขอตังค่าบาทหน่อย
ขอตังค์ห้าบาทไปทำอะไร
ไป ไปซื้อขนมอยู่โรงเรียน
แล้วที่ให้ไปล่ะ
หาย
ฮะ จะหายได้ไงมัดให้อยู่
แม่รู้ว่าจอดตรงไหน แม่
อืม
กรอบกินได้ไหมอ่ะ
อืม ใบมะกรูด
แม่มะกรูด แม่มะกรูดกินได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาไปต้มกับอะไร
ใบมะกรูดเป็นสมุนไพรนะลูก เขาเจ้าไถอั่นกบต่อเฟียง อยู่บ้านกันเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวสิพาเนี่ยเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้าน ย้าน
ยานี่ยัง
ย้าน ย้านคนที่มันมาขายปืนให้แม่ตอนนั้น เมื่อวานมันไปเอาจักรยานเพิ่น พ่อเว้าให้ฟัง
นายบอกว่า เห็นเขาแหปืน
อืม
หาย
อืม
ไปอะเออเออ อืม เออทำไมหนูไม่เห็น พวกเราไปไหน
หนูไปโรงเรียนไง แม่อยู่กับพ่อ
รองเท้าแตะของพ่อเก่าๆขอใส่นะ
ผัวข้อยเป็นประเภทที่ใส่หยังใส่คุ้ม ใส่ให้คุ้มแหม
พ่อจะซื้อรองเท้านักเรียนให้หนูทำไม
ห่าลางเที่ยก็เหลือโตน กางเกงข้อยหยิบแล้วหยิบอีก เลาใส่ให้คุ้มอีหลีเดะ
แม่จ๋า
กางเกงข้อยหยิบให้แล้วหยิบให้อีก
เอ้ย
มันขาดเด้อพี่น้อง
วันใหม่ดูนี่แม่แพรดูนี่
บัดนี้มื้อนั้นก็เลยซื้อมาให้สามตัว
แม่แพรดูนั่น
จ๋า
ว่าไข่ต้มมันนอน
อือเออ เหลือโตนก็เลยซื้อมาให้สามตัว คันที่ คันเจ้าของสิซื้อ ย้านลูกกับเมียบ่มีกิน สิซื้อเสื้อผ้าน่ะ สังเกตบ่ผัวข้อยไปไสใส่แต่ อั่น เสื้อเดิมเดิมเดะ เก่าเก่า เสื้อผ้า เลาบ่ กางเกงยอกเกงยีนส์เลาบ่ค่อยใส่เดะ เอ้อ ถ้า ถ้า
<laughs>
ถ้าเนเน่เห็นพ่อใส่กางเกงขายาว เนเน่สิบอกเลยว่า จะไปไหนพ่อทำไมแต่งตัวหล่อจัง เป็นคนที่ห่วง ห่วงลูกห่วงเมียอันดับแรกแหม เจ้าของแล้วแต่จั่งซี้แหม แล้วเลาสิอย่างเลาเป็นคนที่
แม่กินสุดท้ายเป็นของแม่เลยนะ
ตามใจเมีย ขอบคุณค่ะ ตามใจเมีย
ให้อีก
ตามใจลูก
เดี๋ยวเราจะให้อีกเอาใบมะกรูดออก
ห่าลางเที่ยตัวเองบ่ได้กินก็ช่างมันซี้แหม ขอแค่ลูกแต่เมียได้กินจั่งซี้แหม อืม ยำอันนี้สะเทือนขึ้นฮอดหัว อั่น ห่าลางเที่ยข้อยก็เหลือโตนเดะ บ่แม่นว่าข้อยบ่เหลือโตนเดะพี่น้อง เลิก อ่า กลับมาจากขายของจั่งซี้ ยามมื้อแลง แทนที่สิได้กินแนวกิน นี่แม่นบ่ บัดนี้ ทุกมื้อ อาทิตย์หนึ่งเต็มเต็มอะพี่น้องว่าเลากินได้จั่งใด อ่า คั่วกลิ้ง ทอดไข่ดาว คั่วกลิ้ง ทอดไข่ดาวจั่งซี้ อาทิตย์หนึ่งเต็มเต็มอะ คือเพชรซื้อหมูมาไว้แม่นบ่ เพชรเฮ็ดใส่ช่องฟรีซช่องฟรีซไว้ เลาสิกินคั่วกลิ้งแล้วก็ทอดไข่ดาวจนกว่าหมูอันนั้นสิเบิดค่ะ เลาจั่งสิเปลี่ยนเมนูใหม่ ยามมื้อแลงเดะ เลาก็กินของเลาได้ ห่าลางเที่ยก็เหลือโตนเลาอยู่ ห่าลางเที่ยก็อยากเฮ็ดแนวใหม่ให้เลากิน เลาก็ เลาก็ว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวพ่อกินนี่ก็ได้
เมื่อกี้กระดูก เมื่อกี้กระดูกอันนี้เกือบไปชนหัวแม่ ถุงเท้าเหม็นกับถุงเท้าอร่อย แม่จะเลือกอันไหน
คันกินก๋วยเตี๋ยวก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
แม่ถุงเท้าเหม็นกับถุงเท้ากินได้จะเลือกอันไหน
หือ
ถุงเท้าเหม็น ถุงเท้าจริงๆกับกับถุงเท้ากินได้แม่จะเลือกอันไหน ฮะ
ไม่รู้สิ ไป ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ต้องเลือกอันกินสิ
จ้ะ เอาปิดให้แม่หน่อยค่ะ ฝากอะไรคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะคลิปนี้ตลกมากเลยค่ะ